เมื่อเขารักเธอในวันที่สาย ตอนที่ยี่สิบเอ็ด เออ คือว่าพี่ลืมบอกไปเลยว่าไอ้โตมันมาด้วยนะ ตอนที่อาทิตย์เอ่ยนั้น เจ้าของชื่อก็เดินมาหยุดอยู่ข้างๆกันแล้ว กานต์รวีเงยหน้ามองอดีตสามีด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ดูเหมือนเขาจะยังสุขสบายดีอย่างที่คิดเอาไว้ ก็แน่สิ ในเมื่อสิปปกรต้องการที่จะหย่ากับเธอมาตั้งแต่ต้น ไม่ต้องบอกหรอกค่ะ มันไม่ได้สำคัญอะไรกับพราว อาทิตย์ถึงกับแอบสูดปากกับวาจาที่ไม่ต่างจากมีดคมกริบ เหลือบมองไอ้เพื่อนตัวดีที่ยังรักษาท่าทีไว้เก่งกว่าที่คิดเอาไว้ มันแสดงเก่งออกแค่การยกมุมปาก แม้ว่าจะกระตุกหน่อยๆก็เถอะ หาซื้อคอนโดอยู่หรือไง สิปปกรมองคนตัวเล็กที่วางท่าไม่ต่างจากลูกแมวกางเล็บ แนะนำได้นะ ในฐานะคนที่เคยเคย เดี๋ยวให้ส่วนลดก็ได้ ไม่จำเป็นค่ะ หญิงสาวพยายามข่มความโกรธที่ปะทุขึ้นกับคำว่า คนเคยเคย ที่เขาพูดแบบนี้ไม่ต่างอะไรจากการยั่วโมโหกันเลยสักนิด อ๋อลืมไป สมบัติเยอะ ชายหนุ่มว่าด้วยเสียงกลั้วหัวเราะ ก่อนจะเลิกคิ้วขึ้น เมื่อเห็นสายตาฟาดฟันจากอีกฝ่าย เซ็นใบหย่าให้เขาไม่กี่เดือน ดูเหมือนว่าจะเก่งกล้าขึ้นเยอะ ถ้าปากไม่ดีไม่ต้องพูดก็ได้มั้งคะ กานต์รวีไม่นึกเลยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ซวยสำหรับเธอ เป็นการกลับมาเจอกันในรอบไม่กี่เดือน แต่กลับทำให้เธอรู้สึกชังน้ำหน้า มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เออ ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ คนที่หายหน้าไปเข้าห้องน้ำนาน กลับมาทันก่อนที่การลับฝีปากจะเกิดขึ้นอีกครั้ง อาทิตย์รีบแนะนำตัวกับทางนันทิชา ที่คิดว่าเมื่อครู่เพื่อนแค่ทำการพูดคุยกับเซลล์เท่านั้น ส่วนกานต์รวีตัดสินใจได้ตั้งแต่เห็นหน้าผู้ชายใจร้ายแล้วล่ะ พราวนึกขึ้นได้น่ะว่ามีธุระด่วนนะตูน ขอกลับก่อนได้ไหม อ้าวเหรอ งั้นเราค่อยนัดกันวันหลังแล้วกันเนอะ นันทิชาเสียดายเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พราวไปทำธุระเถอะ หลังจากร่ำลาเพื่อนเรียบร้อยแล้ว กานต์รวีก็จำเอาออกจากตรงนั้นทันที ไม่ลืมที่จะแลกบัตรตัวเองกลับคืนมา ตอนนี้ใจเธอสั่นเป็นเจ้าเข้า แน่นอนว่าพ้นระยะสายตาของผู้ชายคนนั้น ก็รีบหาที่นั่ง เพื่อประคองหัวใจตัวเองทันที อย่าว่าแต่ใจเลย ขนาดแข้งขายังพากันสั่นพับๆโลกมันกลมขนาดนี้ได้ยังไงกันนะ เซลล์ขายคอนโดในประเทศมีเป็นหมื่นๆคน แต่ทำไมต้องเป็นอาทิตย์ หนำซ้ำยังมากับสิปปกรอีก ทำไมถึงเหวี่ยงให้เธอมาเจอกับเขา ทั้งที่หนีมาตั้งหลักถึงกรุงเทพแต่ก็ยังเจอกันจนได้ ริมฝีปากบางเม้มเข้าหากันแน่น เมื่อนึกถึงสายตาคมกริบที่มองเธอราวกับเครื่องสแกน หลายครั้งที่เธอเกือบจะยกมือขึ้นวางทาบหน้าท้องโดยอัตโนมัติ เมื่อเขายืนจ้องอยู่นาน คงไม่หรอก ถ้าสงสัยก็น่าจะเอ่ยปากถามตั้งแต่ตรงนั้น อีกอย่างท้องเธอก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดผิดสังเกต แม้ว่ามันจะใหญ่กว่าเดิม แต่มันก็เหมือนคนกินแล้วลงพุงมากกว่า อีกอย่างเธอใส่เสื้อผ้าตัวหลวมๆ ก็น่าจะพลางหุ่นได้แล้ว ขนาดเพื่อนรักยังบอกเลยว่าดูไม่เหมือนคนท้อง แต่มองออกว่าเหมือนมีน้ำมีนวลขึ้นมาเล็กน้อย กานต์รวีระบายลมหายใจ พยายามตั้งสติ ดีหน่อย ที่จบหลักสูตรเรียนทำอาหารแล้ว อย่างน้อยก็ไม่มีเรื่องให้เจอนันทิชาเร็วๆนี้ หวังว่าคงไม่โชคร้าย เจอกับอดีตสามีอย่างสิปปกรอีกก็พอ พิรุธเยอะชิบหาย แต่มันก็ยังทำฟอร์มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาทิตย์นั่งหรี่ตามองเพื่อนที่ยังนั่งจิบเบียร์เย็นๆแบบสบายใจ มองจากดาวอังคาร ม้ามันยังรู้เลยว่าสิปปกรเสียอาการตอนเจอหน้าอดีตเมียรัก แต่ไม่วายทำปากดีใส่ จนเขาต้องขอตัวหนีกลับก่อน ทั้งที่มันเป็นฝ่ายร้องตามมาถึงกรุงเทพแล้วแท้ๆ แต่ตอนที่พาลูกค้าขึ้นไปดูห้อง มันเสือกทำทีปลีกตัวขอออกไปคุยโทรศัพท์ ไม่ใช่ว่าแอบย่องไปดูเมียหรอกเหรอ หรือว่าน้องพลาวจะย้ายมาอยู่กรุงเทพวะ อยากเห็นว่าเพื่อนจะหลุดอาการอย่างที่คิดเอาไว้หรือเปล่า ก็เลยลองโยนหินถามทางดู เพื่อมันจะฉุกคิดอะไรอยู่บ้าง กูจะไปรู้ได้ไง สิปปกรโครงกระป๋องเบียร์ในมือ แล้วลูกค้ามึงว่าไงบ้างวะ เออ เขาก็ขอคิดดูก่อน แต่ดูน่าจะชอบอยู่นะเว้ย ไม่ไกลจากรถไฟฟ้า น่าจะเดินทางไปทำงานได้สะดวก เออ ลูกค้ากูก็บอกว่าใกล้ที่ทำงานด้วยนะเว้ย อาทิตย์ได้แต่ยิ้มในใจอยู่คนเดียว ทำไมเขาจะไม่รู้ว่ามันกำลังจะตะล่อมถามเขาเรื่อยๆ มึงว่าเขาทำงานที่เดียวกับน้องพราวไหมวะ สิปปกรรีบหันมาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร หูมันผึ่งเหมือนเวลาที่หมารอเจ้าของเรียก แม่งอยากรู้แต่เสือกเฉยๆแค่นี้ก็ชัดแล้วว่าจุดประสงค์ที่มันมากรุงเทพจริงๆมันเป็นเพราะสาเหตุอะไร สงสัยคงจะไปรู้ข่าวข่าวอะไรมาละมั้ง แต่เรื่องที่เจอการระวีวันนี้น่าจะบังเอิญ เพราะมันดูตกใจอยู่พอสมควร ไม่งั้นคงไม่หลุดสีหน้าเหวอแดกแบบนั้นหรอก ถามอะไรนักหนาวะมึงก็เห็นไม่ใช่หรือไง ว่ากูไม่ได้ติดต่อกับผู้หญิงคนนั้น เจ้าของสวนเคียงใจขบกรามแน่น อันที่จริง เหมือนว่าเบอร์โทรเขาจะถูกอีกฝ่ายบล็อกไปแล้ว เฮ้อ เขาต่างหากหรือเปล่าที่ต้องเป็นฝ่ายกลัวว่าเธอจะโทรมา อ้าว แล้วมึงหายหัวไปไหนมาล่ะวะ ตั้งแต่ที่กานต์รวีบอกลูกค้าเขาว่ามีธุระต้องขอตัวกลับก่อนไม่กี่นาทีต่อมาไอ้เพื่อนตัวดีทำทีออกไปคุยโทรศัพท์แล้วก็เล่นหายต่อมไปเป็นชั่วโมง กูก็แค่ไปซื้อกาแฟ สิปปกรบุ้ยปากไปอีกด้านที่มีแก้วกาแฟแบบละลายแล้วตั้งอยู่บนโต๊ะที่เตรียมอาหาร มึงเล่นบ่นกูตลอดทางว่าง่วง กูเจอร้านกาแฟ กูก็เลยซื้อมาให้ ช่วยสำนึกในความมีน้ำใจของกูบ้าง สิปปกรยังรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดใจแปลกๆท่าทีของหญิงสาวเหมือนคนประหม่ารีบร้อนหนี สวนทางกับคำพูดที่ตอบกลับเขาอย่างแบบเจ็บแสบ ถึงกับย้ายมาอยู่ที่นี่ มันแปลกๆว่ะ ชายหนุ่มได้แต่พึมพำแต่เสียงมันก็ดังพอที่จะทำให้อีกคนได้ยิน แหมกูว่าไม่แปลกหรอกว่าที่น้องเขาหนีจากที่เดิมเพราะอยากลืมมึงมากกว่ามั้ง เจ้าของห้องไว้ไหลกับสายตาอาฆาต เฮ้อกูก็แค่พูดไปตามที่กูคิดหรอวะ พนักงานที่รีสอร์ทบอกว่าเด็กนั่นย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศ ดูจงใจปิดบังอะไรบางอย่าง ก็ถูกแล้วหรือเปล่าวะน้องเขาคงไม่อยากเจอหน้ามึง โถไอ้โตไอ้ควาย อาทิตย์ได้แต่เอ่ยชื่อเพื่อนอยู่ในใจซ้ำๆถึงขนาดดอดไปที่รีสอร์ทหลังจากที่เขาให้ข้อมูลไปแบบนั้นมันก็ชัดเจนแล้วล่ะ ว่าแต่ มึงไปรีสอร์ทตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไหนว่าไม่อยากเปลี่ยนที่นอน เขาอยากจะรู้นักว่ามันจะปากแข็งไปได้สักกี่น้ำ กูไม่ได้เปลี่ยนที่นอน สิปปกรโต้กลับทันควัน นึกขัดใจที่มันเสือกความจำดีอีก กูก็แค่ขับผ่านก็เลยแวะไปดูแค่นั้น แล้วมึงจะกลับวันไหน ลูกค้าเขาขอเวลาคิดอาทิตย์หนึ่ง กูเลยว่าอาจจะกลับวันมะรืน รอทางนั้นตัดสินใจได้ค่อยมาอีกที กลับไปก่อน กูมีธุระ โถโถโถไอ้โต อาทิตย์หัวเราะเสียงดังลั่นกับคำตอบของมัน กูบอกว่าธุระก็คือธุระ คนโดนดักทางได้ได้แต่สบถในใจ เออเออ กูก็ไม่ได้รีบกลับ กลับไปก็ไม่มีอะไรทำ งั้นนอนเล่นอยู่กรุงเทพคงไม่เสียหายอะไร กูเปลี่ยนใจแล้วว่ะ กูว่ากูอยู่เสือกเรื่องของมึงก่อนดีกว่า เขามาทำอะไรที่นี่ สิปปกรได้แต่ตั้งคำถามกับตัวเอง เหมือนมานั่งถอนหายใจทิ้งเล่นๆ สี่ห้าวันโดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย นอกจากกาแฟรสขมๆที่ต้องสั่งทุกวัน เพราะน่าจะเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดในร้าน แถวห้างนั้นคอนโดเยอะ แม้ว่าน้องน่าจะอยู่ละแวกนั้นนั่นแหละ รู้แบบนี้วันนั้นเขาตามต่อก็ดี จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบนี้ สิปปกรกระแทกลมหายใจที่ไม่เป็นดังหวัง ตัดใจลุกจากที่โต๊ะมุมเดิม ที่ถูกใช้เป็นสถานที่ทำงานมาร่วมห้าวันได้ ดีหน่อย วันนี้เอารถของอาทิตย์มาใช้ เพราะเจ้าตัวมีธุระแถวสยามก็เลยนั่งรถไฟฟ้าไป กาแฟอะไรวะ กินแล้วง่วงชิบหายเลยวะ ได้แต่บ่นกับตัวเอง ในขณะที่เดินทอดน่องไปยังลานจอดรถชั้นจี เลือกจอดชั้นนี้ เพราะว่ามันเชื่อมกับห้าง เพื่อว่าจะเจอตัวต้นเหตุที่ทำให้เขานั้นต้องมานั่งดักรอแบบนี้ มีบางเรื่องที่เขาคิดว่ายังไม่ได้คุยกัน กานต์รวีทิ้งไว้แค่ใบหย่า แล้วก็เล่นหายไปทำเหมือนเป็นคนหนีปัญหาไปได้ แล้วส่วนมากคนที่ชอบหนีปัญหา มันก็มีอยู่ไม่กี่กรณีหรอกนะ อาจจะทำอะไรผิดไว้ ไม่ก็พยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่ คิ้วหนาขมวดมุ่นเมื่อได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน พอหันไปตามทางก็เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังฉุดกระชากกันบริเวณโซนลานจอดรถ อาจเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาช่วงบ่ายๆก็เลยไม่ค่อยมีคนมากนัก เขาไม่ชอบเสนอหน้าเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่นัก แต่พอเห็นฝ่ายชายลงไม้ลงมือกับฝ่ายหญิงแล้ว จะเดินผ่านไปเฉยๆมันก็ยังไงอยู่เหมือนกัน เท่าที่เห็นเหมือนจะมีอายุด้วยกันทั้งคู่ ฉันขอล่ะ ส่วนนี้มันเงินที่ฉันต้องเอาไปทอนเขา พี่อย่าทำแบบนี้เลยนะ ดูแล้วน่าจะเป็นสามีภรรยากัน ฝ่ายผู้หญิงสวมชุดยูนิฟอร์มคล้ายจะไปทำงาน แต่ตอนนี้กลับต้องมายกมือไหว้สามีที่ทำท่าทีจะเอาเรื่องเอาราว มึงจะให้กูดีๆ หรือว่าจะให้กูด้วยน้ำตาอีหานี่ คนมีพละกำลังกำลังจะง้างมือตบเมียจนหน้าหัน กูบอกว่าให้เอามาไง สิปปกรนึกอยากจะเขกหัวตัวเอง ที่สุดท้ายก็ดันมาหยุดอยู่ตรงหน้าของคนสองคนนั้นเสียได้ ใจเย็นดิพี่ มีอะไรค่อยๆคุยกันดีกว่าไหม แน่นอนว่าการยื่นหน้าเข้ามาคลั่นกลางแบบนี้เขาเรียกว่าเสือก แต่ถ้าเลือกที่จะเดินผ่านไป พี่ผู้หญิงคนนี้คงน่วมแน่ๆ เพราะเท่าที่เห็นมุมปากก็มีเลือดซิบ แถมยังยืนร้องไห้จนตัวสั่น แล้วมึงมาเสือกอะไรวะ เรื่องผัวเมียเขามายุ่งอะไรด้วย ฝ่ายสามีดูเดือดดาลกว่าเก่าเมื่อมีบุคคลอื่นเข้ามายุ่ง โถพี่ ต่อให้เป็นเรื่องผัวเมีย แต่ทำร้ายร่างกายกันมันผิดกฎหมาย กล้องวงจรปิดก็อยู่บนหัวแท้ๆ คนทำผิดดูชะงัก แงนหน้าขึ้นไป ก็เจอกับกล้องวงจรปิดเต็มๆ อีกทั้งตอนนี้เริ่มมีคนผ่านไปผ่านมา แถมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็กำลังเดินมาด้วย ขับบ้านไป มึงเจอดีแน่อีปุ๋ย ชายสูงวัยตวัดตามองเมียตัวเอง ที่กำลังยืนตัวสั่นอย่างหัวเสีย ขู่เสร็จแล้วก็รีบเดินไปคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขับออกไป มีอะไรหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ทางห้างเดินตรงเข้ามาสอบถาม ซึ่งสิปปกรใส่หน้าปฏิเสธไป เพราะว่าตัวต้นเรื่องปัดตูดหนีไปแล้ว คุณพี่ขอบคุณมากเลยนะคะ เบญจมาศยกมือไหว้คนอายุอ่อนกว่า ทั้งที่มือยังคงสั่นเทา เจ็บแสนเจ็บ อายก็ยังอายต่อสายตาของคนอื่น เออไม่เป็นไรครับ พี่ไม่ต้องไหว้ผมก็ได้ ชายหนุ่มรีบยกมือไหว้ห้าม เห็นมุมปากที่ห่อเลือดของคนโดนทำร้ายแล้ว ก็อดห่วงไม่ได้ เออผมว่าไปโรงพยาบาลทำแผลก่อนดีกว่าไหมครับ เบญจมาศส่ายหน้าปฏิเสธยิ้มยิ้ม ไปโรงพยาบาลก็เท่ากับต้องเสียเงินอีก แถมยังเสียเวลา นี่ก็ต้องเข้างานแล้วด้วย พี่มีพวกยาทาอยู่นะคะ ในเมื่อคุณน้าปฏิเสธ สิปปกรก็เลยไม่อยากเซ้าซี้อะไรต่อ เหลือบมองข้าวของข้างตัวก็เลยถาม แล้วต้องถือของพวกนี้ไปคนเดียวเหรอครับ อ่าค่ะ สงสัยคงต้องต่อรถเมล์ไปเอง ปกติเขาก็ไปส่งพี่ที่นั่นแหละ แต่ดันทะเลาะกันเสียก่อน เอ่อ ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปส่งดีกว่าครับ พี่บอกทางมาก็แล้วกัน ยังไงเขาก็ไม่ได้มีธุระที่ไหนอยู่แล้ว ถือเสียว่าช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อว่าจะได้สะสมแต้มบุญกับคนอื่นเขาบ้าง ใช้เวลาอยู่บนถนนร่วมครึ่งชั่วโมง ทั้งที่ระยะทางจากห้างสรรพสินค้าไม่ได้ไกลจากจุดหมายปลายทางเท่าไหร่ แต่การจราจรในเมืองนั้นถือว่าติดขัดพอตัว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สิปปกรไม่ชอบเวลาที่ต้องมาทำธุระในกรุงเทพ ร้านอาหารเหรอครับ ร้านนี้แหละค่ะ คุณกินอะไรมาหรือยังคะ คือพี่อยากเลี้ยงข้าวขอบคุณนะคะ ถ้าไม่ได้คุณ พี่ต้องแย่แน่ๆเลย ถ้าไม่ได้สิปปกรเข้ามาช่วย เบญจมาศคิดว่าตัวเองคงไม่เหลืออะไรแน่ๆ พอนึกถึงผัวตัวเองแล้วก็ยิ่งเครียด ที่ทนอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อลูกทั้งนั้น คุณอยากกินอะไรคุณสั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวหักบัญชีพี่เอาก็ได้ เขาไม่ได้เป็นพวกเห็นแก่ของฟรี แต่เพราะหิว ทั้งวันมีแค่กาแฟตกถึงท้อง ไหนๆก็มาถึงร้านอาหารแล้ว ก็กินข้าวมันเสียที่นี่เลยก็แล้วกัน เออ ร้านไม่มีสวัสดิการค่าอาหารให้พนักงานบ้างเหรอครับ เพราะที่จอดรถอยู่ด้านหลัง พอเห็นหน้าร้านชัดๆ เพิ่งเห็นว่าร้านใหญ่กว่าที่คิด มีค่ะคุณ เจ้าของร้านคนเก่านะใจดีมาก คนใหม่ก็ยิ่งใจดี คุณอยากกินอะไรสั่งเลยนะคะ พี่จ่ายให้ ผมรับคำขอบคุณแค่น้ำแก้วเดียวก็พอครับ พอยืนกรานไปแบบนั้น อีกฝ่ายก็เลยไม่ดันทุรังเซาซีอะไร สิปปกรเลือกสั่งเมนูง่ายๆ กินเสร็จก็คงจะกลับที่พักไปพักผ่อน เพราะกาแฟร้านนั้นไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่าง แม่หนูป่วยเข้าโรงพยาบาลเมื่อคืน เงินในบัญชีไม่พอจ่ายหนูเครียดมาก อย่างที่บอกว่าเขาไม่ใช่พวกสอดรู้สอดเห็น แต่มาคุยให้ได้ยินแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะห้ามหูตัวเองยังไง หนูไม่กล้าคุยกับคุณพราว แต่ถ้าเป็นคุณอีฟนะคงกล้าอยู่เพราะทำงานด้วยกันมานาน นะปุ๋ยช่วยคุยให้หนูได้ไหมคะ อืม เดี๋ยวนะลองคุยให้นะ สิปกรยอมรับว่า พอได้ยินชื่อเหมือนผู้หญิงคนนั้น แล้วหูมันไวต่อการได้ยินเป็นพิเศษ พอรู้สึกตัวก็ได้แต่โครงศีรษะที่คิดอะไรไม่เข้าเรื่อง คนเรา ชื่อซ้ำกันเป็นร้อยเป็นพัน จะมาตื่นเต้นอะไรกับอีเรื่องแค่นี้กันวะ หยุดงานมาหลายวันแล้ว เห็นที่เขาคงได้กลับสวนทำไร่ต่อ เสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องมานานเกินพอ ก่อนกลับเบญจมาศเดินเข้ามาขอบคุณอีกรอบ ส่วนเขานั้น หลังจากรับคำขอบคุณแล้ว ก็มีสายจากตะวันโทรเข้ามาพอดี ก็เลยหาที่หลบมุม ตั้งใจจะคุยธุระให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปที่รถ ระหว่างที่สั่งงานคนสนิท กลิ่นหอมอ่อนๆอันคุ้นเคย ลอยเตะจมูกจนเผลอยืนนิ่ง ในตาคม เลื่อนมองหญิงสาวจากทางด้านข้าง ที่กำลังสาวเท้าเดินอย่างระมัดระวัง เขาเห็นเธอแสดงสีหน้าตกใจเล็กน้อย เมื่อเจอกับคุณน้าคนนั้น มองจากตรงนี้ดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะรู้จักกัน เจ้าของร้านคนเก่าใจดีมาก แต่คนใหม่ก็ยิ่งใจดี หนูไม่กล้าคุยกับคุณพลาว ถ้าเป็นคุณอีฟคงกล้าอยู่ เพราะทำงานด้วยกันมานาน แม่งเอ้ย แล้วกูเสือกไปทำหาอะไรที่นั่นตั้งห้าวันวะ บทจะเจอก็เจอง่ายๆ เหมือนกับโดนจับวาง สายตาคมกริบ สำรวจหญิงสาวอย่างถี่ถ้วนภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่วินาที ราวกับว่าลมหายใจของเขานั้นติดขัดขึ้นมา เมื่อเห็นบางอย่างที่ดูเปลี่ยนไป สิปกรได้แต่แค่หัวเราะอยู่ในลำคอ กับความจริงที่กระแทกหน้า เขาว่าเขารู้แล้วว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้ผู้หญิงคนนี้ ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างไว้ที่นั่น แล้วมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แม่ง ใจดำจังวะ สำหรับกาลวีแล้วถ้าไม่เหลือบากว่าแรง เธอพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือคนของตัวเองเสมอ การจะมีพนักงานที่ทำงานกับเราแบบที่ไว้ใจได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะแบบนั้นเธอเลยอยากอยู่กับทุกคนเสมือนคนในครอบครัวมากกว่า คำว่านายจ้างกับพนักงาน เบญจมาศเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานดีมาก เป็นคนที่รุ่นพี่ของเธอฝากฝังเอาไว้ ก่อนที่เจ้าตัวจะบินไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ นอกจากความผูกพัน เพราะทำงานด้วยกันมาหลายปี กานต์รวี สัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงที่สาวรุ่นพี่ มีต่อพนักงานของตัวเอง พลาว พี่ฝากนะปุ๋ยด้วยนะ ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นติดต่อพี่ได้เลย ตอนแรกเธอเองก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่ กระทั่งวันนี้ที่เห็นรอยช้ำที่มุมปากของคนอายุมากกว่า แม้ว่าจะใช้แป้งพับพยายามปกปิดก็เถอะ แต่มันก็ยังเห็นอยู่ดี มันเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นกานต์รวีเลยไม่อยากถามอะไรมาก ปัญหาภายในครอบครัวเป็นอะไรที่พูดยาก ยิ่งในกรณีของเบญจมาศก็คือ สามีนั้นติดทั้งเหล้าทั้งการพนัน แถมมีลูกสองคนวัยไล่เลี่ยกัน เรียนอยู่ชั้นประถมด้วยกันทั้งคู่ เรียกง่ายๆว่าวัยกำลังกินกำลังโต แต่คนหาเงินมีแค่แม่คนเดียว เลี้ยงอีกสี่ชีวิต รวมไปถึงตัวเองด้วย ลำพังเงินเดือนก็อาจจะพอกินแต่ไม่เหลือเก็บ เพราะงั้นกานต์รวีเลยช่วยเรื่องค่าอาหารสำหรับพนักงาน เพราะคิดว่าสิ่งนี้น่าจะจำเป็น แล้วก็ทุ่นค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะ เพียงแต่เธอเพิ่งรู้ว่าเบญจมาศมักโดนสามีไถเงิน พอไม่ได้ดั่งใจก็ลงมือทุบตีเป็นประจำ เธอเพิ่งเห็นรอยช้ำที่มุมปาก รวมถึงแก้มของพนักงานตัวเองก็ตอนถึงที่ร้านพอดี พอเจอกับเรื่องแบบนี้ ยิ่งเกิดกับคนใกล้ตัวเธอก็ยิ่งหดหู่ใจ จะชี้แนะหรือพูดอะไรก็ต้องคิดให้มาก เพราะคนเราล้วนยืนกันคนละจุด การที่เบญจมาศไม่ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์แบบนั้น ก็อาจจะมีหลายเหตุผล ที่เข้าใจ เพราะตัวเองก็เคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนปล่อยให้มันกัดกินใจเราไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดก็หมดแรงไปเอง คงเพราะเธออยู่ในช่วงตั้งครรภ์ เธอเลยรู้สึกอ่อนไหวมากเป็นพิเศษ นั่งปรับอารมณ์อยู่สักพักแล้วถึงค่อยลงจากรถ หลังจากกลับมาถึงคอนโด แต่ทว่าเห็นเงาของใครบางคนที่สะท้อนผ่านกระจก ทำเอาใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ภาวนาขอให้ตัวเองตาฝาด แต่ว่าคำขอไม่เป็นจริง เมื่อหันกลับไปก็เห็นว่าสิปปกรกำลังยืนกอดอก พร้อมกับมองมาที่เธอ ลมหายใจของกานต์รวีสะดุดลงเมื่อสายตาคมเข้ม เลื่อนไปมองที่หน้าท้อง แล้วค่อยเลื่อนกลับมามองตากัน กี่เดือนแล้ว อากับกิริยาของหญิงสาว ยิ่งทำให้มั่นใจว่าสิ่งที่คิดเอาไว้นั้นคือเรื่องจริง หัวใจของสิปปกรเต้นแรงโดยพลัน อีกทั้งยังรู้สึกเหมือนโดนบีบอัด เมื่อรู้ว่าสิ่งบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดนั้น คือเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะ กานต์รวีไม่ได้คิดจะปฏิเสธตั้งแต่แรก แต่ยอมรับว่าตกใจกับการปรากฏตัวของอดีตสามี คุณแอบตามพราวมาเหรอคะ ถ้าไม่ทำแบบนั้น เธอก็จงใจปิดบังกันไปเรื่อยๆ ถูกไหม สิปปกรยืนสบตาหญิงสาว ท่ามกลางความเงียบงัน ระยะเวลาเพียงไม่กี่เดือน นอกจากหน้าทองที่เปลี่ยนแปลง ดูเหมือนสายตาที่เธอใช้มองเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน มีอะไรอีกไหมคะ ถ้าไม่มี พราวขอ ไปคุยกันหน่อยสิ ว่าที่คุณแม่ ยืนมองอดีตสามีด้วยความนิ่งงัน เธอไม่รู้ว่าสิปปกรอยากคุยเรื่องอะไร แต่สำหรับเธอไม่มีอะไรต้องคุยกับเขาอีกแล้ว เธอคงไม่คิดว่าเด็กเกิดมาได้เพราะความสามารถของตัวเองคนเดียวใช่ไหม กานต์รวีไม่คาดคิดว่าจะได้ยินคำพูดแบบนี้ หลุดมาจากปากของคนอย่างสิปปกรด้วยซ้ำ ตอนนี้คือเขากำลังเรียกร้องต่อสิทธิ์ของตัวเอง ในการเลี้ยงดูลูกอย่างนั้นสินะ ถ้าเป็นเรื่องของลูก พราวจะให้ทนายติดต่อคุณไปอีกทีก็แล้วกัน ไหนๆเขาก็รับรู้เรื่องนี้แล้วก็คงจะปิดบังอะไรอีกต่อไปไม่ได้ อีกอย่าง เธอไม่ได้คิดกีดกันสิปปกรเรื่องลูก เพียงแต่ตกลงกันทางกฎหมาย ทำให้มันกลายเป็นลายลักษณ์อักษรน่าจะดีกว่าการคุยกันปากเปล่า ส่วนตอนนี้ช่วยหลีกทางด้วย หญิงสาวมองหาทางหนีทีไล่ เธอไม่ได้เตรียมใจสำหรับการเจอหน้าเขาอีกครั้งในสถานการณ์แบบนี้ แต่ดูเหมือนสิปปกรจะเข้าใจง่ายกว่าที่คิด เขาเบี่ยงตัวให้เธอเดินผ่านอย่างง่ายดาย เรายังไม่ได้หย่ากัน แต่เธอว่าประโยคต่อมาต่างหาก ที่รั้งข้อเท้าเธอเอาไว้ จนแทบจะขยับไปไหนไม่ได้ หัวใจของกานต์รวีร่วงไปกองที่แทบเท้า ร่างกายหันกลับไปหาคนตัวโตโดยอัตโนมัติ สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉย เหมือนไม่ได้รู้สึกรู้สากับสิ่งที่เพิ่งเปิดเผย ว่ายังไงนะ ดวงตากลมโต จ้องลึกเข้าไปในตาคมเข้ม สิ่งที่ทำให้เลือดขึ้นหน้าในตอนนี้ ก็คือรอยยิ้มเย้ยหยันบนริมฝีปากหนาคู่นั้น อย่ามาเล่นแง่กับพราวนะ ฉันยังไม่ได้เซ็น สิปปกรไขข้อกระจ่างในคำพูดเดียว เท่ากับว่าตอนนี้สถานะของเราน่ะ ยังเป็นสามีภรรยา ที่ถูกต้องตามกฎหมาย กานต์รวีที่ได้ยินแบบนั้น ถึงกับส่วนเซ จนเจ้าของร่างสูงต้องรีบเข้ามาประคอง ด้วยการสอดแขนกระชับเอว ในขณะที่หญิงสาว รู้สึกเหมือนโลกของตัวเองกำลังหมุนติ้วๆ ระวังตัวหน่อยสิ แล้วก็กลายเป็นเสียงทุ้มต่ำอีกครั้งที่ดึงสติของเธอกลับคืนมา พอตั้งตัวได้จึงพาตัวเองออกจากพันธนาการของผู้ชายตรงหน้า พร้อมจะคุยหรือยัง คุยงั้นเหรอ ดวงตากลมโตสั่นไหวกับความจริงที่ทำให้รู้สึกปวดร้าวไปทั้งใจ แต่นั่นไม่เท่ากับความโกรธที่กำลังประทุอยู่ในหัวใจ จะไปตายที่ไหนก็ไป จบไปแล้วนะคะสำหรับเมื่อเขารักเธอในวันที่สายตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอีพี่โตของเราเนี่ยกลืนน้ำลายตัวเองสุดๆเลยใช่ไหมคะทุกคน แต่ก็สมน้ำหน้านะคะ น้องพราวของเราเนี่ยจะใจแข็งได้อีกนานแค่ไหนยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องพราวของเราด้วยนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ